กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้องครับผม นะครับ เป็นจังไงน้อพี่น้องหนาวบ่น้อ หนาวบ่น้อพี่น้องหนาวบ่ ทางพี่ยังมาหนาวคักหนาวแน่แต่พี่น้องเอ้ย นะครับหนาวกระสู่คือเก่าละพี่น้องนะครับ หนีบ่ได้ไปบ่เปลี่ยนพี่น้องหนีป้าพี่น้อง FC บ่ได้ดอกพี่น้อง แต่พี่น้องบ่รวยบ่เศร้า พี่น้องบ่ดีก็บ่เศร้าคือเก่า นะครับอยู่น้ำกันไป นะครับพี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับรัฐบาลไทยของเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้องนะครับ ของปูทองเนาะพี่น้องเนาะ นะครับของปูทองเนาะมาใส่วันที่กันพี่น้อง วันที่ 17 วันที่17ว่ามันแนวทางออกวันที่16บ่แม่นนะพี่น้องมันเป็นวันคู่เนาะ นะครับ มกราคมเด้อ2568นะครับ2568พี่น้อง นะครับ รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยนะครับของปูทองเด้อพี่น้องเด้อ ปูทองนะครับ เดี๋ยวเสเบิ่งย้อนหลังของเพื่อนงวดที่ผ่านมา งวดวันที่2 มกราของปูทองเนาะพี่น้องเนาะวิ่งบนล่าง วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่างนะครับ ของปู่ทองวิ่งบนล่างนะครับ5กับ6เด้อ5กับ6เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ5กับ6นะครับของปู่ทอง นะครับ เปิดศักราชใหม่นะครับงวดที่2นะครับ แนวทางยังไม่เข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่ จับจุดจับตัวรูดยังไม่ได้ หาหนทางยังคำเป้าไม่เจอ เพราะบางย้อนหลังพี่น้องย้อนหลังเนาะนะครับ นี่คือย้อนหลังของปู่ทองเด้อพี่น้องเด้อ นะครับย้อนหลังของปู่ทองรัฐบาลไทยปู่ทองวันที่2 มกราวิ่งบนล่าง5กับ9เด้อพี่น้อง นะครับ5กับ9 จับคู่52 53 57 59 91 93 97 98พี่น้อง แนวทางรัฐบาลไทยออก209พี่น้อง ออก209กับ51พี่น้องนะครับ พี่น้องครับปู่ทองเนาะ บ่ธรรมดาพี่น้องนะครับบอกได้เลย นะครับมาทั้งบนมาทั้งล่างแต่สายวิ่งสายหลุดสายมักเมื่อยนะครับสายหลุดสายวิ่งสายมักเมื่อยพี่น้องจับคู่บ่เข่าซื่อๆพี่น้อง จับคู่ไม่เข้าเนาะ จับคู่หา2มันมาหา1พี่น้อง นะครับเข้ามา51นะครับ9ก็91อันนี้มัน09พี่น้อง ถ้าวิน2ตัวแล้วบนล่างล่ะพี่น้องไม่ต้องพูดถึงละเก่งที่สุดแล้วกว่าจะมาจับคู่แตกอีกดิโอ้โหพี่น้องมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ เลข100ตัวนะครับจะจับคู่ฟันธงตัวเดียวแตกนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเด้อ นะครับขอให้วิ่งเข้า2ตัวเนี่ย มันสุดยอดแล้วพี่น้องเอ๋ย นะครับมันสุดยอดแล้วนะครับขอให้ติดตามผลงานปู่ทองกันพี่น้องนะครับเอามาเบิ่งปู่ทองจับคู่พี่น้องนะครับ มาดูปู่ทองจับคู่ นะครับ เพิ่นสิจับคู่ยังให้พี่น้องนะครับมาเบิ่งกัน ปู่ทองนะครับ ปู่ทองเพิ่นสิจับคู่อย่างน้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งกันได้ แป๊บหนึ่งพี่น้องนะครับปู่ทองจับคู่เนาะ5 3 5 7 5 6 5 9พี่น้อง นะครับ นี่คือแนวทางพี่น้องคือแนวทางของ ปู่ทองเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ให้พี่ให้น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่พี่แต่น้องสีพิจารณาเอานะครับพี่น้องมักหากระเด็นหาพี่น้องมักหกกระเด็นหก ฟันตัวเดียวเม็ดเดียวแขนแขนพี่น้องนะครับเนาะ เอาพี่น้องมาเบิ่งชุดที่สองพี่น้องมาดูชุดที่สองเด้อ นะครับ6อะไรพี่น้อง6 3เนาะ6 3 6 5 67 69นี่ครับพี่น้อง นี่คือแนวทางนะครับของปู่ทองจับให้พี่ให้น้องนะครับ เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับอยู่ที่พี่น้องสิพิจารณาเท่านั้น มักกะจัด ขัดกะพัน นะครับแนวทาง มีเข่าและมีหลุดเด้อบ่มีผู้ใดทราบได้ว่าแนวทางสิมา 100% 1000% บ่มีดอกพี่น้องนะครับไม่มีนะครับ 100% 1000% บ่มีดอกพี่น้อง วันที่ 17 มกราคม 2568 พี่น้องรัฐบาลไทยปู่ทองวิ่งบนล่าง 5 กับ 6 พี่น้อง จับคู่พี่น้อง53 57 56 59 63 65 67 และ 69 พี่น้องนะครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจเพิ่นพี่น้องนะครับเพิ่นก็ยังมีกำลังใจให้เฮาพี่น้อง พี่น้องครับพ่อใจดีฝากไว้นำแน่พี่น้องฝาก กลุ่ม VIP ทั้งช่องพ่อใจดีพี่น้องเดือนละ200 บาทพี่น้องนะครับกลุ่ม VIP นะครับได้เฉพาะตัวเจาะตัวเน้นตัวเด่น พี่น้อง ตัวฟัน นะครับฟันเจาะเด็ดเน้น อยู่ในกลุ่ม VIP เด้อพี่น้องเด้อ นะครับพ่อใจดีบ่ได้ฟันให้พี่น้องพ่อใจดีก็ขอโทษขออภัย พ่อใจดีก็ให้จะชุดเต็มไปให้พี่น้องเลือกจัดสรรเอานะพี่น้องนะ ครับกลุ่ม VIP พ่อใจดีเดือนละ200 บาทพี่น้อง ID Line เด้อ 0811083194 ย้ำ 0811083194 เด้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ